ครับเพื่อนครับครับมีหลายคนนะครับที่สอบถามเข้ามาในโพสต์ที่เราลงการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนนมสดในนาข้าวอันนี้ของเรานะครับ นะครับ การใช้อัตราส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับที่เราไปถ่ายมาเมื่อวานนี้นะครับไปเอาดินนาจะมาปั้นก้อนเบญจคุณนะครับก็เลยถ่ายรูปนาข้าวนะครับของน้าครับแล้วเราทำนะครับ มาให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งนะครับวันนี้ที่เราไปเมื่อวานนี้นะครับซึ่งข้าวอายุ3เดือนแล้วนะครับใช้สังเคราะห์แสงเดือนละ1หนนะครับในการฉีดพ่นนะครับ15วันใช้ฉีดพ่นหนหนึ่งตั้งแต่ข้าวอายุ1เดือนใส่ฮอร์โมนนมสดเพื่อกระตุ้นรากข้าวนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ 1.5 ลิตร 1 ขวดนะครับต่อถังน้ำ25 ลิตรถังฉีดพ่นของเราจะเป็นถัง25 ลิตรนะครับ ใส่จุลินทรีย์นะครับไป 1.5 ลิตรเลยนะครับผสมน้ำใช้น้ำนาข้าวเลยนะครับใส่ฮอร์โมนนมสดไปประมาณ5ช้อนแกงหรือ4ช้อนแกงนะครับอัตราส่วนให้เรากะเอาได้นะครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับทำการฉีดพ่นนาข้าว15วัน1หนเดือนหนึ่งเราจะฉีดสังเคราะห์แสง2หนนะครับส่วนปุ๋ยเคมีที่เราใช้นะครับก็ยังใช้อยู่ยังมีความจำเป็นต้องใช้อยู่อัตราส่วนปริมาณในการใช้เคมีประมาณ 40% นอกนั้นจะเป็นสังเคราะห์แสงอย่างเดียวนะครับนี่ยังไม่ได้โยนลูกบอลก้อนเบญจคุณนะครับเรายังไม่ได้โยนนะครับเราใช้สังเคราะห์แสงก่อนนะครับ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับใช้ปุ๋ยสูตรผสมราคาถูกๆนะครับไม่ได้ใช้ของแพงอะไรเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับว่าข้าวพันธุ์อะไรนะครับข้าวพันธุ์กข85นะครับปุ๋ยที่ใช้ผสมนะครับเป็นปุ๋ยราคาถูกไม่ได้ใช้ของแพงเราจะเน้นใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับทุกปีจะเป็นแบบนี้นะครับใช้มาหลายปีแล้วนะครับการฉีดพ่นอันนี้ถัง25ลิตรนะครับอันนี้แอดมินนะครับลงฉีดเองนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ลิตรอันนี้ข้าวอายุเดือนหนึ่งตอนที่ฉีดนะครับฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด5ช้อนเห็นไหมครับอันนี้น้ากับลุงนะครับมาฉีดพ่นด้วยกันด้วย นะครับ 1.5 ลิตร 1 ขวดจุลินทรีย์เนี่ยเราจะตากไว้ที่นาเลยนะครับเราก็ตักน้ำนาผสมเลยนี่คือการใช้ง่ายๆของเราอัตราส่วนไม่ต้องไปเน้นไม่ต้องไปเป๊ะใช้แล้วมันเห็นผลชัดเจนอันนี้คือของจริงชัดเจนที่เราไปถ่ายมาเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวมีเวลามีโอกาสเราจะไปถ่ายให้เพื่อนดูใหม่ยามเช้าไปกับน้าด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เดือนเดียวนะครับเขียวสดเลยนาที่ใช้สังเคราะห์แสงมันจะเขียวมีชีวิตชีวานะครับ ถ้าใช้เคมีไม่ใช้สังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะเขียวเหลืองแต่ถ้าเกิดเราใช้สังเคราะห์แสงมาครับมันจะเขียวเข้มมันจะเขียวมีชีวิตชีวานะครับแล้วก็ดินจะร่วนซุยดินจะมีไส้เดือนมีมูลไส้เดือนนะครับเราเหยียบ ไปพ่นนาข้าวเรารู้เลยว่าดินมันนิ่มนะครับ ดินมันนิ่มคือดินมันร่วนซุยนะครับรวงข้าวสวยเลยนะครับ เมื่อวานนี้เองถ่ายมาโอ้โหไปถึงข้าวโตไวมากเลยตกใจเลยครับแล้วนาอื่นเขาจะยังไม่ค่อยออกรวงนะครับแต่นาเราวันนี้ออกรวงเยอะเลยสวยดีนะครับสุดยอดความงามของแท้แน่นอนเมื่อวานนี้เองนะครับดินจะร่วนซุยนะครับ ใหม่นะครับก็คือข้าวพันธุ์กข85ใช้ปุ๋ยเคมีสูตรผสมราคาถูกไม่ใช้ของแพงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่น15 วันฉีดพ่นหนหนึ่งเนี่ยเมื่อวานเจอปูนะครับจับไม่ทันนะครับมันตายไปข้างในกอข้าวแล้วนะครับไปมาเมื่อวานนี้เห็นไหมครับดินจะร่วนซุยมีชีวิตชีวา นะครับนี่คือการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวของเราซึ่งไม่มีอะไรมากมายก็มีเท่าที่บอกเท่าที่เห็นนะครับมันอยู่ที่การดูแลของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนหรือมีพายุเข้ามานะครับถ้านาใครมีน้ำท่วมและมีน้ำไหลออกจากนาเราไปนาฝั่งนู้นน้ำไหลคือน้ำไหลออกจากแปลงนาเราให้เราหยุดการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวอย่าเพิ่งไปใช้นะครับเรารอให้ฝนมันหยุดก่อนนะครับถ้าเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปในขณะที่น้ำท่วมนาข้าวเราหรือน้ำไหลครับจุลินทรีย์ที่เราใส่รดราดลงไปมันก็จะไหลไปตามน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพายุทำให้น้ำท่วมนาเราแบบนี้เราใส่ไปมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรมันก็ จะทำให้จุลินทรีย์เรานะครับไหลไปกับน้ำนะครับที่ฝนตกหนักนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้าวนะครับที่เราบอกไปที่เราไปถ่ายมาเมื่อวานนี้ครับมีอายุ3 เดือนเห็นไหมครับสุดยอดความงามงามงามออกรวงข้าวสวยกว่านาอื่นนะครับนาอื่นเขาไม่ได้ใช้สังเคราะห์แสงนะครับเขาใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับแต่นาเราวันนี้เราใช้สังเคราะห์แสงมาหลายปีแล้วใช้มาตลอดฉีดพ่นเดือนละ2 หนนะครับเราใช้การฉีดพ่นนะครับอย่างที่เราบอกเพื่อนๆไปว่าถ้าเราปล่อยทางน้ำก็ได้นะครับเดินศาสตร์มันจะเปลืองนะครับมันใช้จุลินทรีย์เยอะ นะครับส่วนการเดินฉีดพ่นเนี่ยนะครับถ้าเราเดินไวนะครับ ถามว่ามันเปลืองหรือไม่เปลืองนะครับมันอยู่ที่เราเดินฉีดพ่นด้วยเพื่อนครับถ้าเราเดินช้ามันก็จะหมดเยอะถ้าเราเดินไวมันก็จะหมดน้อยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเราดูดน้ำผ่านน้ำเข้ามาในนานะครับให้เราปล่อยจุลินทรีย์พร้อมกับน้ำที่ไหลเข้ามาที่เราดูดเข้ามาในนาได้เลยนะครับปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันจะไหลไปเองทั่วนานะครับแต่ถ้าเกิดฝนฟ้าพายุมานาเราเกิดน้ำท่วมมีน้ำขังเยอะและมีน้ำไหลด้วยน้ำไหลออกไปจากแปลงนาเรางดการใช้จุลินทรีย์ก่อนเพราะว่าถ้าเราใส่ไปมันก็จะไหลไปนะครับหรือนาไม่มีน้ำแห้งแกกเลยถ้าเราเทจุลินทรีย์ไปมันก็จะอยู่ตรงที่เราเทนะครับมันก็จะไม่ไหลไปเพราะว่านาเราไม่มีน้ำถ้านาเราไม่มีน้ำแนะนำใช้การฉีดพ่นเดินฉีดพ่นนะครับนาเราวันนี้นะครับเราจะเน้นการเดินฉีดพ่นนะครับเราจะไม่ได้คอยปล่อยทางน้ำเลยนะครับนี่ครับฉีดพ่นอย่างเดียวนะครับต้องขยันฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ 1 ไร่เราใช้ประมาณเกือบ10 ลิตรนะครับ ต่อนา1ไร่นะครับ ก็ทำให้ดินร่วนซุยเกิดไส้เดือนมากมายนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปนะครับที่เพื่อนๆนะครับ ถาม เรามามากมายนะครับ เกี่ยวกับอัตราส่วนการใช้ข้าวพันธุ์อะไรใช้ปุ๋ยอะไรอะไรอย่างนี้นะครับก็ข้าวพันธุ์กข85ใช้ปุ๋ยเคมีผสมราคาถูกไม่ใช่ของแพง เราจะเน้นใช้สังเคราะห์แสงใช้อินทรีย์กับนาเรานะครับ แต่ยังมีความจำเป็นจะต้องใช้เคมีอยู่นะครับ เราก็ใช้ประมาณ 40% คือเราลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยเคมีได้เยอะนะครับ ได้เยอะมากเลยตั้งแต่ใช้สังเคราะห์แสงนะครับ ฮอร์โมนนมสดนะครับทำไว้นะครับฮอร์โมนนมสดที่เราลงคลิปไปให้เพื่อนดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตลอดเดี๋ยวมาอัปเดตต่อขอบคุณมากครับ